จิตธรรมะขอสวัสดีท่านทั้งหลาย วันนี้เสนอเรื่องเจ้ากรรมนายเวร คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางคนทำร้ายเราโดยไม่มีเหตุผล หรือบางเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นซ้ำซากในชีวิต โดยที่เราควบคุมไม่ได้ หลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือเวรกรรมหรือเปล่า หรือเรามีเจ้ากรรมนายเวรจริงไหม พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องกรรมไว้อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่อยากให้เราตื่นรู้และเข้าใจ วันนี้เราจะพาท่านเข้าสู่การทำความเข้าใจ เจ้ากรรมนายเวรผ่านหลักธรรม พุทธวจนะ และตัวอย่างชีวิตจริง ที่ฟังง่าย ใช้ได้จริง และลึกซึ้งถึงใจ ตอนที่ 1 ความหมายของเจ้ากรรมนายเวร ในทางพุทธศาสนาคำว่าเจ้ากรรมนายเวรหมายถึง บุคคลหรือสิ่งมีชีวิตที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเราในอดีตชาติ และอาจมีความอาฆาตพยาบาท หรือผูกพันกับเราในเรื่องของกรรมและเวรทำให้เราต้องเผชิญกับอุปสรรค ปัญหา หรือความทุกข์ต่างๆในชีวิตปัจจุบัน คำว่าเจ้ากรรม หมายถึง ผู้เป็นเจ้าหนี้ หรือผู้ที่ต้องชดใช้กรรม ส่วนนายเวรหมายถึง ผู้ที่เคยเป็นศัตรู หรือผู้ที่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อน ความเชื่อตามหลักพุทธ ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เชื่อว่าการกระทำของเราทั้งในอดีตและปัจจุบันจะส่งผลต่อชีวิตของเราในอนาคต การกระทำที่ไม่ดีจะก่อให้เกิดกรรมที่ไม่ดี ซึ่งอาจส่งผลให้เราต้องได้รับความทุกข์ หรือต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ เจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบต่างๆ เจ้ากรรมนายเวรไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น แต่อาจเป็นบุคคลหรือสัตว์ที่เราเคยทำร้าย หรือเบียดเบียนไว้ในอดีตชาติ หรืออาจเป็นผู้ที่เราเคยมีความขัดแย้งกันด้วยในชาตินี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้กลัวเวรกรรม แต่ให้ตระหนักว่าทุกการกระทำจะย้อนคืนมาหาเรา หากเคยทำร้ายใครไว้ ไม่ว่าจะโดยคิด พูด หรือกระทำ เวรย่อมเกิดขึ้นได้ การแก้ไข ตามหลักพุทธศาสนา การแก้ไขความสัมพันธ์กับเจ้ากรรมนายเวร หรือการลดผลกระทบจากกรรมที่ทำไว้ คือการทำความดี อุทิศส่วนกุศล และหมั่นสร้างแต่กรรมดี เพื่อให้ชีวิตมีความสุข และหลุดพ้นจากความทุกข์ ตอนที่2หลักธรรมเรื่องเวรในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกหลักธรรมเรื่องเวรการผูกอาฆาตจองเวรถูกกล่าวถึงในหลายแง่มุมโดยเน้นย้ำถึงผลเสียของการจองเวรและสอนให้ละเว้นจากการผูกเวรเพื่อนำไปสู่ความสุขและความสงบสุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ความหมายของเวร เวรในที่นี้หมายถึงความอาฆาตความผูกพันในความโกรธความพยาบาทหรือความไม่พอใจต่อผู้อื่นซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการกระทำที่ไม่ดีต่อกัน ผลเสียของการจองเวร เป็นทุกข์แก่ผู้จองเวร การผูกเวรทำให้ผู้จองเวรต้องตกอยู่ในความทุกข์ความเดือดร้อนทางจิตใจและเสียใจภายหลัง สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น การจองเวรนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดีต่อกันซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายความทุกข์แก่ผู้อื่น ขัดขวางความสงบสุข การจองเวรเป็นอุปสรรคต่อความสงบสุขของทั้งตนเองและสังคมเพราะทำให้เกิดความขัดแย้งและความรุนแรง เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม การจองเวรเป็นกิเลสที่ขัดขวางการเจริญสมาธิและการบรรลุธรรม การละเว้นจากการจองเวร การให้อภัย การให้อภัยผู้อื่นเป็นวิธีหนึ่งในการละเว้นจากการจองเวรเป็นการปลดปล่อยความโกรธและความทุกข์ออกจากใจ การเจริญเมตตา การเจริญเมตตาคือการแผ่ความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันและลดความอาฆาตพยาบาท การพิจารณาความเป็นจริง การพิจารณาความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอจะช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับความผิดพลาดของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น การดำเนินชีวิตตามศีล ศีลห้าเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราละเว้นจากการกระทำที่ไม่ดีต่อผู้อื่นซึ่งเป็นพื้นฐานของการไม่จองเวร ตัวอย่างในพระไตรปิฎก เวรสูตร คือพระสูตรที่กล่าวถึงภัยเวร5ประการซึ่งก็คือศีลห้านั่นเอง หากละเว้นภัยเวร5ประการได้จะเป็นผู้สงบระงับเวร เรื่องแม่ไก่จองเวรผู้กินไข่ไก่ เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการจองเวรนั้นไม่ได้ทำให้เกิดผลดีแต่จะสร้างความทุกข์ให้ทั้งสองฝ่าย เวรไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับด้วยความไม่ผูกเวรนี่เป็นธรรมะนิรันดร์ ตอนที่ 3 รูปแบบของเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรอาจมาในหลากหลายรูปแบบ บางครั้งก็ปรากฏอยู่ในชีวิตของเราทุกวัน โดยที่เราไม่ทันสังเกต นี่คือลักษณะที่พบบ่อยตามหลักกรรม 1. คนใกล้ชิดที่ขัดแย้งกับเราเสมอ เช่น พ่อแม่ ลูก สามีภรรยา เพื่อนสนิท ที่มีเรื่องให้ทะเลาะ ขัดใจ หรือสร้างทุกข์ให้กันบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน 2. บุคคลที่พบกันเพียงชั่วคราวแต่สร้างความเดือดร้อน เช่น เจ้านายที่ไม่ชอบหน้าเราตั้งแต่แรกพบ คนแปลกหน้าที่ทะเลาะกับเราโดยไร้เหตุผล หรือแม้แต่คนที่นำภัยมาแบบไม่คาดคิด 3. สัตว์เลี้ยงที่มีพฤติกรรมประหลาดกับเรา บางคนเล่าว่า สุนัขที่ตนเลี้ยงไว้เห่าใส่เฉพาะตน แววตาเหมือนรู้จัก บางครั้งกัด โกรธ หรือกลัวผิดปกติ อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติที่กลับมา 4. เหตุการณ์ซ้ำซากที่ก่อความทุกข์ เช่น ประสบอุบัติเหตุที่จุดเดิมซ้ำๆ เจ็บป่วยเรื้อรังแบบไร้สาเหตุ หรือมีโชคร้ายซ้ำซาก ทั้งหมดนี้อาจเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรที่ยังรอการคลี่คลาย 5. ความฝันหรือสิ่งลี้ลับที่ปรากฏซ้ำๆ ฝันเห็นคนเดิม เหตุการณ์เดิมที่เจ็บปวด หรือฝันว่ามีคนมาทวงชีวิต ลักษณะเหล่านี้อาจสะท้อนกรรมเก่า และจิตที่ยังผูกเวรอยู่ 6. ความรู้สึกไม่สบายใจแบบไม่มีเหตุผลเมื่อเจอใครบางคน แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่จิตใต้สำนึกอาจจดจำเวรกรรมที่เคยผูกไว้ในอดีต การรู้เท่าทันว่า เจ้ากรรมนายเวรอาจอยู่ในรูปแบบใดบ้าง จะช่วยให้เราตระหนักและตั้งสติได้ว่า เราควรตอบสนองด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ เพราะการแก้เวรคือการดับเวรด้วยความเข้าใจและอโหสิกรรม ตอนที่ 4 ตัวอย่างจริง เด็กชายกับสุนัขจรจัด ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อ ก้อง ซึ่งอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ทำไร่ เขาเป็นเด็กที่มักมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย ไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะชอบแกล้งสัตว์ โดยเฉพาะสุนัข ในซอยบ้านมีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งสีดำ ขนยุ่ง หูแหว่ง มันมักเดินวนเวียนมาหน้าบ้านก้องอยู่เสมอ โดยไม่เข้าใกล้ใครมากนัก เด็กคนอื่นกลัวมัน แต่ก้องกลับรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆ ทุกครั้งที่เห็น เขาเริ่มขว้างหิน ไล่เตะ เอาน้ำสาด หรือแม้แต่ใช้ไม้ตีมัน โดยไม่มีเหตุผล ทั้งที่มันไม่ได้ทำร้ายเขาเลย สุนัขตัวนั้นไม่เห่า ไม่ตอบโต้ มีเพียงแววตาเศร้าๆ และการหลบหนีทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ก้องปั่นจักรยานไปโรงเรียน รถมอเตอร์ไซค์ชนเขาจากด้านข้างอย่างรุนแรง เขาถูกหามส่งโรงพยาบาล และต้องพักรักษาตัวหลายเดือน แผลที่ขาไม่ยอมหาย มีอาการติดเชื้อซ้ำๆ หลังจากออกจากโรงพยาบาล ก้องเริ่มฝันซ้ำๆถึงสุนัขตัวนั้น ฝันว่ามันมาเดินวนรอบเตียง บ้างก็ยืนมองเขานิ่งๆ น้ำตาไหล บางคืน ฝันว่ามันพูดกับเขาว่า เจ็บ หนาว เจ็บมาก ก้องตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวและสับสน แม่ของก้องเริ่มพาเขาไปฟังธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง พระอาจารย์รูปหนึ่งถามเขาว่า โยมเคยทำร้ายใครไหม ไม่ใช่แค่คน แม้แต่สัตว์ก็มีกรรม มีใจ มีเวรได้ พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่า สัตว์บางตนเคยเป็นญาติ เป็นคน เคยผูกเวรกันมาในภพก่อน และอาจกลับมาเพื่อขออโหสิกรรม ในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึง กองนิ่งเงียบ เขารู้สึกสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง วันต่อมา เขาเริ่มทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เขานำอาหารไปวางไว้ริมรั้วทุกเช้า เผื่อว่ามันจะกลับมา เขาเริ่มพูดขอโทษในใจทุกครั้งที่เห็นสุนัข1 เดือนผ่านไป สุนัขตัวนั้นกลับมาที่หน้าบ้านอีกครั้ง มันนอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านไม่ไปไหน ไม่เห่าหรือกลัวก้องอีกต่อไป ก้องค่อยๆเข้าใกล้ ให้อาหาร และเริ่มลูบหัวมันได้ในที่สุด หลังจากวันนั้น อาการเจ็บป่วยของก้องค่อยๆหายอย่างไม่น่าเชื่อ แผลแห้งลง ไม่มีอาการปวดซ้ำซากอีก เขานอนหลับสนิท และไม่ฝันถึงสุนัขอีกเลย ก้องเชื่อว่า สุนัขตัวนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรที่กลับมาทวงกรรม ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อรอคำว่า ขอโทษ และเมื่อเขากลับใจจริงๆ ความเมตตาก็หลอมละลายเวรได้อย่างหมดจด ตอนที่ 5 การคลี่คลายเวรกรรมอย่างถูกต้อง การคลี่คลายเวรกรรมไม่ได้เกิดจากการหนี ไม่ใช่การแก้แค้น และไม่ใช่การรอให้หมดเวรโดยไม่ทำอะไรเลย แต่คือการเผชิญหน้ากับกรรมเก่าอย่างมีปัญญาและสติ โดยอาศัยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าดังต่อไปนี้ 1. ยอมรับกรรมที่ตนเคยก่อ การยอมรับว่าเราอาจเคยทำกรรมไว้กับใคร โดยรู้เท่าทันหรือไม่ เป็นก้าวแรกของการปลดล็อกเวร แม้จะจำเหตุการณ์ไม่ได้ แต่จิตสำนึกผิดและเปิดใจขอโทษในใจ ก็เพียงพอให้จิตเริ่มเปลี่ยน 2. แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวัน นั่งสงบนิ่ง แล้วอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อผู้ใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยล่วงละเมิดทั้งกายวาจาใจ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ และขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การแผ่เมตตานี้เปรียบเสมือนการส่งจิตที่บริสุทธิ์ไปปลอบประโลมจิตของเจ้ากรรมนายเวรที่ยังผูกใจอยู่ 3. สร้างบุญใหม่เพื่อทดแทนกรรมเก่า บุญใหม่นั้นเปรียบเสมือนน้ำใสที่ค่อยๆชำระล้างน้ำขุ่น เราควรหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เช่น ถวายสังฆทาน ปล่อยสัตว์ สวดมนต์แผ่เมตตา บริจาคทานให้ผู้ยากไร้ โดยตั้งจิตอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นการเฉพาะ 4. ไม่ผูกเวรซ้ำ ไม่สร้างกรรมใหม่ เวรเก่าจะไม่จางหากเรายังสร้างกรรมใหม่ซ้ำเติม ไม่ว่าจะเป็นการพูดทำร้าย การคิดร้าย การตอบโต้ด้วยความโกรธ เมื่อมีเหตุให้ทุกข์ ต้องรู้ทันและไม่ตอบสนองด้วยความอาฆาต 5. ฝึกเจริญสติและใช้ปัญญาเฝ้าดูกรรม ทุกข์ที่เกิดในชีวิตเราให้มองเป็นผลของกรรม ไม่ใช่โทษฟ้าโทษคน เมื่อใดที่รู้ทันว่านี่คือกรรม ใจเราจะไม่ทุกข์ซ้ำ จะไม่เผลอทำกรรมใหม่จากความไม่รู้ การคลี่คลายเวรกรรมที่แท้จริงคือ การเปลี่ยนใจเราให้บริสุทธิ์ เมื่อจิตเราเปลี่ยน แรงกรรมก็อ่อนลง และเจ้ากรรมนายเวรจะเริ่มคลายความผูกเวรจากใจเขาเองเช่นกัน ตอนที่ 6 การเปลี่ยนเวรเป็นกรรมดี เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ศัตรูถาวร หากเราปฏิบัติดี เราสามารถเปลี่ยนเขาเป็นมิตรได้ แม้ในบางกรณี เจ้ากรรมนายเวรอาจกลับมาเกิดใหม่ใกล้เราในฐานะสัตว์เลี้ยง คนรัก หรือคนใกล้ตัว เพื่อเฝ้าดูเรา หรือขออโหสิกรรมอย่างเงียบๆ หากเราตอบด้วยความเมตตา เขาก็จะหมดแรงจองเวร และเราจะได้สร้างกรรมดีร่วมกันแทน
สุดท้ายนี้ จงอย่ากลัวเจ้ากรรมนายเวร แต่จงเข้าใจเขา เจ้ากรรมนายเวรคือผลจากกรรมที่เราก่อเอง ไม่มีใครสาป ไม่มีใครลงโทษ แต่เป็นผลของการกระทำที่ยังไม่จบลงในใจเรา หมั่นแผ่เมตตา รักษาศีล ไม่เบียดเบียน และมีใจอโหสิต่อทุกสรรพสิ่ง แม้เราไม่รู้ว่าใครคือเจ้ากรรมนายเวรของเรา แต่เขาย่อมรู้ และเขาย่อมสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในใจเรา เมื่อใจเราเปลี่ยน โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนตาม เวรระงับด้วยการไม่จองเวร นี่เป็นธรรมะนิรันดร์
จิตธรรมะ ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ฟังมาถึงตอนสุดท้ายจนจบ ขอท่านจงดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา ธรรมะจะเป็นดั่งแสงสว่างให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป สาธุ